ถ้าผมบอกคุณว่า วันนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกา ถูกศาลสั่งให้หยุดทันที คุณจะเชื่อไหมครับ ไม่ใช่แค่หยุดเฉยๆ แต่ศาลสั่งแรงถึงขั้น พาคนที่คุณส่งออกนอกประเทศไปแล้ว กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่ fake news และไม่ใช่ดราม่าการเมืองธรรมดา แต่มันคือคำสั่งจากศาลรัฐบาลกลางสหรัฐ ที่กำลังทำให้ทั้งอเมริกาต้องหยุดและตั้งคำถามว่า รัฐบาลที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกทำเกินเส้นกฎหมายไปหรือเปล่า คำสั่งนี้ไม่ได้กระทบแค่ผู้อพยพ ไม่ได้กระทบแค่รัฐบาล แต่มันกระทบระบบอำนาจทั้งประเทศ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไร ศาลใช้อำนาจอะไร และทำไมหลายคนถึงบอกว่า นี่คือการเบรกอำนาจรัฐบาลสหรัฐที่แรงที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัว ผมบอกเลยว่าคุณอาจคิดผิด
โอเค มาดูกันว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมจะเล่าให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เรื่องมันเริ่มจากรัฐบาลสหรัฐ เดินหน้านโยบายจัดการผู้อพยพแบบเร็ว แรง เด็ดขาด มีผู้อพยพบางกลุ่มถูกจับ ถูกส่งออกนอกประเทศแบบที่ยังไม่ได้ขึ้นศาลและยังไม่ได้มีโอกาสสู้คดีอย่างเต็มที่ บางคนถูกส่งไปยังประเทศที่ สาม บางคนถูกส่งไปควบคุมตัวในเรือนจำต่างประเทศ ซึ่งรัฐบาลอ้างว่าจำเป็นต่อความมั่นคง และต้องทำแบบเร่งด่วน แต่ตรงนี้แหละครับที่ปัญหาใหญ่เกิดขึ้น เพราะมีการยื่นฟ้องต่อศาลรัฐบาลกลางสหรัฐ โดยทนายและองค์กรสิทธิมนุษยชน บอกว่าการกระทำแบบนี้ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน ศาลจึงเข้ามาดูและตั้งคำถามง่ายๆ แต่แรงมากว่า รัฐบาลมีสิทธิ์ทำแบบนี้โดยไม่ให้คนขึ้นศาลจริงหรือ ผลคือศาลตอบว่าไม่ได้ ศาลมีคำสั่งทันทีว่าให้รัฐบาลหยุดการดำเนินการทั้งหมดก่อน และต้องจัดให้มีการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม และที่ทำให้เรื่องนี้ช็อกอเมริกาจริงๆ คือ ศาลบอกว่าถ้าคุณส่งคนออกไปแล้ว แต่กระบวนการไม่ถูกต้อง คุณต้องพาคนเหล่านั้นกลับเข้ามา เพื่อให้เขาได้สิทธิ์ตามกฎหมาย พูดง่ายๆ คือศาลกำลังบอกว่า ต่อให้คุณเป็นรัฐบาล ต่อให้คุณอ้างความมั่นคง แต่ถ้าคุณข้ามขั้นตอนศาล การกระทำนั้นก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นี่แหละครับ คือเหตุผลที่หลายสำนักข่าวใช้คำว่าศาลสหรัฐสั่งหยุดรัฐบาลทันที เพราะมันไม่ใช่แค่คำเตือน แต่มันคือคำสั่งที่มีผลจริง และรัฐบาลต้องทำตาม
ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้จริงๆ เราต้องรู้จักตัวละครหลักของดราม่าครั้งนี้ก่อนครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่รัฐบาลกับศาลแบบลอยๆ แต่มันมีคนจริง อำนาจจริง และผลกระทบจริง ตัวละครที่หนึ่ง ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐ คนแรกคือศาล หรือพูดให้ชัดคือศาลรัฐบาลกลางสหรัฐ หน้าที่ของศาลไม่ใช่การบริหารประเทศ ไม่ใช่การเมือง แต่คือการถามคำถามง่ายๆว่า สิ่งที่รัฐบาลทำถูกกฎหมายหรือเปล่า ศาลไม่ได้บอกว่ารัฐบาลใจร้าย และก็ไม่ได้บอกว่าผู้อพยพถูกทุกอย่าง แต่ศาลบอกว่า ต่อให้คุณจะทำอะไรด้วยเหตุผลดีแค่ไหน คุณก็ข้ามขั้นตอนกฎหมายไม่ได้ ในสายตาศาล กฎหมายต้องมากกว่าความเร่งด่วน ตัวละครที่สอง คือรัฐบาลสหรัฐ หรือฝ่ายบริหาร รัฐบาลอยู่ในโหมดจัดการให้เร็ว โดยเฉพาะเรื่องผู้อพยพ ความมั่นคง และแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศ รัฐบาลมองว่าถ้าระบบช้า ประเทศก็เสี่ยง ดังนั้น รัฐบาลจึงเลือกทางลัด ใช้อำนาจฝ่ายบริหาร และตีความกฎหมายแบบกว้างมาก ปัญหาคือ ทางลัดนั้นดันไปชนกำแพงที่ชื่อว่าศาล ตัวละครที่สามคือคนที่เสียงเบาที่สุด แต่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ผู้อพยพกลุ่มนี้ บางคนอยู่ในสหรัฐมานาน บางคนมีครอบครัว บางคนยังไม่เคยได้อธิบายตัวเองต่อศาลเลย แต่วันหนึ่ง เขาถูกจับ ถูกส่งออก และบางคนถูกส่งไปควบคุมในประเทศอื่น ในสายตาศาล คนกลุ่มนี้ยังไม่เคยได้รับโอกาสที่เป็นธรรม ตัวละครที่สี่ ทนายความและองค์กรสิทธิมนุษยชน ตัวละครหลับที่หลายคนมองข้าม คือทนายความและองค์กรสิทธิมนุษยชน คนกลุ่มนี้เป็นคนพาเรื่องขึ้นศาล เป็นคนถามคำถามแทนผู้อพยพว่าทำไมถึงไม่มีโอกาสขึ้นศาลเหมือนคนอื่น ถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ เรื่องนี้อาจไม่เคยถูกเปิดโปงเลยก็ได้ และเมื่อคุณเอาตัวละครทั้งหมดนี้มาอยู่ในฉากเดียวกัน ศาลผู้คุมกติกา รัฐบาล ผู้ใช้อำนาจ ผู้อพยพ ผู้ได้รับผลกระทบ ทนาย ผู้จุดชนวน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การปะทะกันของอำนาจที่ไม่มีใครถอยง่ายๆ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคำถามใหญ่ที่เราจะคุยกันต่อว่า ศาลมีสิทธิ์หยุดรัฐบาลแค่ไหน และรัฐบาลควรไปได้ไกลแค่ไหน
ทีนี้เรามาถึงจุดสำคัญที่สุดของเรื่องนี้แหละครับ หลายคนอาจสงสัยว่าศาลไม่เคยรู้เหรอว่ารัฐบาลต้องดูแลความมั่นคง ศาลไม่รู้เหรอว่าผู้อพยพเป็นประเด็นอ่อนไหว รู้ครับ แต่ที่ศาลรับไม่ได้จริง ๆ มันอยู่ตรงคำคำเดียว due process หรือกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรม due process คืออะไร พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ due process แปลว่า ก่อนที่รัฐจะทำอะไรกับใครสักคน คุณต้องให้เขารู้ว่าถูกกล่าวหาเรื่องอะไร มีโอกาสอธิบาย มีโอกาสขึ้นศาล และมีคนตัดสินที่เป็นกลาง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร เป็นคนรวย เป็นคนจน หรือเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายก็ตาม นี่คือหัวใจของกฎหมายอเมริกัน แล้วรัฐบาลพลาดตรงไหน ปัญหาคือในกรณีนี้ศาลมองว่ารัฐบาลทำเร็วเกินไปจนข้ามขั้นตอนสำคัญ บางคนถูกส่งออกโดยที่ยังไม่ได้มีการไต่สวนจริงจัง บางคนยังไม่ทันได้เจอผู้พิพากษาก็ถูกส่งไปอยู่ในเรือนจำต่างประเทศแล้ว ในสายตาศาลนี่ไม่ใช่แค่รีบ แต่มันคือการตัดโอกาสในการป้องกันตัว จุดที่ทำให้ศาลขึ้นเสียง สิ่งที่ทำให้ศาลสั่งแรง ไม่ใช่แค่เรื่องผู้อพยพนะครับ แต่เป็นเพราะศาลเห็นว่าถ้าปล่อยให้รัฐบาลทำแบบนี้ได้ วันหนึ่ง รัฐอาจทำกับใครก็ได้ โดยไม่ต้องผ่านศาลก่อน วันนี้คือผู้อพยพ พรุ่งนี้จะเป็นใคร ศาลกำลังปกป้องอะไรจริง ๆ ศาลไม่ได้ปกป้องคนกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่กำลังปกป้องหลักการ หลักการที่บอกว่าอำนาจรัฐต้องมีขอบเขต และต้องถูกตรวจสอบ เพราะถ้าอำนาจรัฐไม่มีเบรก ต่อให้เริ่มต้นด้วยเหตุผลดี สุดท้ายมันอาจกลายเป็นอำนาจที่อันตราย ทำไมต้องสั่งถึงขั้นพากลับประเทศ หลายคนตกใจว่าทำไมศาลไม่แค่สั่งหยุด แต่สั่งให้พาคนกลับมาด้วย เหตุผลของศาลคือ ถ้าการส่งออกไปตอนแรกเกิดจากกระบวนการที่ไม่ถูกต้องศาลก็ต้องย้อนกระบวนการนั้น พูดง่าย ๆ คือ ถ้าคุณทำผิดตั้งแต่ต้น คุณก็ต้องแก้ให้มันถูก นี่แหละครับ คือจุดแตกหักของเรื่องนี้ ไม่ใช่เพราะศาลอยากท้าทายรัฐบาล แต่เพราะศาลมองว่าถ้าไม่หยุดวันนี้ กฎหมายอาจไม่มีความหมายอีกต่อไป และจากจุดนี้เอง เรื่องมันเลยไม่ใช่แค่คดีหนึ่งคดีแล้วครับ แต่มันกลายเป็นคำถามใหญ่ของทั้งประเทศว่า ใครกันแน่ที่ควรมีอำนาจสูงสุด
ทีนี้คำถามคือทำไมเรื่องนี้ถึงถูกเรียกว่าช็อกอเมริกา มันไม่ใช่แค่เพราะศาลสั่งแรง แต่มันช็อกเพราะมันแตะเส้นประสาทของประเทศนี้โดยตรง อเมริกาเป็นประเทศที่รัฐบาลมีอำนาจสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงและการเข้าเมือง แต่ครั้งนี้ศาลไม่ได้แค่เตือน ไม่ได้แค่ขอให้ทบทวน ศาลพูดชัดๆว่าหยุดก่อน และแก้ให้ถูก สำหรับคนอเมริกันจำนวนมาก นี่คือภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ เรื่องนี้กำลังถามคำถามที่ใหญ่มากว่าศาลควบคุมรัฐบาลได้แค่ไหน ในประเทศที่เถียงกันเรื่องอำนาจรัฐมาตลอด คำสั่งแบบนี้มันเหมือนเอาหินก้อนใหญ่ไปโยนกลางสระ คลื่นมันกระเพื่อมไปทุกทาง ฝั่งหนึ่งบอกว่าศาลทำถูกแล้ว กฎหมายต้องมาก่อน อีกฝั่งบอกว่าศาลกำลังผูกมือรัฐบาล และทำให้ประเทศอ่อนแอ สองมุมนี้ไม่มีใครยอมใครง่ายๆ อย่าลืมนะครับ อเมริกากำลังอยู่ในช่วงที่การเมืองตึง ความเชื่อใจรัฐต่ำ และสังคมตั้งคำถามกับอำนาจมากขึ้น คำสั่งศาลวันนี้เลยไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่มันกลายเป็นเชื้อเพลิงทางการเมืองทันที อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องภายในประเทศอย่างเดียว ประเทศอื่น องค์กรสิทธิมนุษยชน และสื่อโลกกำลังจับตาว่า สหรัฐอเมริกาจะยึดหลักกฎหมายของตัวเองได้จริงไหม เพราะอเมริกาชอบพูดเรื่องสิทธิ เสรีภาพ และกฎหมาย วันนี้โลกกำลังดูว่าอเมริกาจะทำตามคำพูดตัวเองหรือเปล่า ทั้งหมดนี้รวมกันครับ เลยทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวเล็ก มันคือสัญญาณว่าระบบอำนาจของอเมริกากำลังถูกทดสอบอย่างจริงจัง และจากตรงนี้เองผลกระทบที่ตามมาจะไม่ได้หยุดแค่ในห้องพิจารณาคดี แต่จะลามไปถึงนโยบาย การเมือง และชีวิตของคนจำนวนมาก
ทีนี้หลายคนอาจคิดว่า เรื่องนี้ก็คงจบแค่ในศาล เดี๋ยวรัฐบาลอุทธรณ์แล้วก็เดินหน้าต่อ แต่ความจริงคือผลกระทบของคำสั่งนี้มันลึกและกว้างกว่านั้นมาก ผลกระทบที่ หนึ่ง นโยบายรัฐบาลต้องชะลอทันที อย่างแรกที่เห็นชัดที่สุดคือ รัฐบาลต้องเบรกนโยบายบางอย่างทันที ทุกการส่งออก ทุกการควบคุมตัวต่อจากนี้ ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะโดนศาลสั่งหยุดซ้ำหรือเปล่า พูดง่ายๆคือ เจ้าหน้าที่รัฐจะไม่กล้าลุยเหมือนเดิม คดีอื่นๆ จะเอาไปเป็นแบบอย่าง คำสั่งศาลแบบนี้ไม่ได้อยู่โดดๆ ทนายทั่วประเทศกำลังมองคำตัดสินนี้เป็นอาวุธทางกฎหมาย คดีผู้อพยพอื่น คดีส่งออกเร่งด่วน หรือคดีความมั่นคง จะถูกหยิบมาอ้างว่าศาลเคยเบรกแล้วครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่รัฐอยู่ในภาวะลำบาก ลองนึกภาพนะครับ คุณเป็นเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ คำสั่งจากรัฐบาลคือต้องจัดการให้เร็ว แต่เสียงจากศาลคือถ้าข้ามขั้นคุณอาจผิดกฎหมาย คนทำงานหน้างานกลายเป็นคนที่เสี่ยงที่สุด ผู้อพยพได้ลมหายใจแต่ไม่ใช่ชัยชนะ สำหรับผู้อพยพคำสั่งนี้เหมือนได้หยุดหายใจแรงๆสักครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอด ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้อยู่ต่อ ศาลไม่ได้บอกว่าห้ามส่งออก แต่บอกว่าต้องทำให้ถูกกฎหมาย หลายคนยังต้องขึ้นศาลยังต้องสู้คดี และยังไม่รู้อนาคตตัวเอง การเมืองเดือดขึ้นอีกระดับ อย่าลืมครับ เรื่องผู้อพยพคือหนึ่งในประเด็นที่ร้อนที่สุดในอเมริกา คำสั่งศาลวันนี้กลายเป็นเชื้อไฟทันที ฝ่ายหนึ่งบอกว่านี่คือชัยชนะของกฎหมาย อีกฝ่ายบอกว่านี่คือศาลที่ขวางประเทศ และเมื่อการเมืองเดือด การตัดสินใจในอนาคตก็จะยิ่งยากขึ้น ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ผมบอกว่า ผลกระทบของคำสั่งศาลแรงกว่าที่หลายคนคิด เพราะมันไม่ได้หยุดแค่คนกลุ่มหนึ่ง แต่มันเปลี่ยนวิธีที่รัฐบาลต้องใช้อำนาจไปเลย และเมื่ออำนาจเปลี่ยน สมดุลก็เปลี่ยน คำถามต่อไปคือ แล้วใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ และอเมริกาจะเดินต่อยังไง
ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากพูดความเห็นส่วนตัวบ้าง แบบตรงไปตรงมา เพราะเรื่องนี้ถ้าพูดแค่ว่าใครถูกใครผิด มันจะง่ายเกินไป มุมที่หนึ่งศาลทำถูกในมุมกฎหมาย ถ้ามองในมุมกฎหมายล้วนๆ ผมคิดว่าศาลทำในสิ่งที่ศาลต้องทำ กฎหมายมีไว้เพื่อคุมอำนาจ ไม่ใช่เพื่อเชียร์รัฐบาล และไม่ใช่เพื่อเอาใจสังคม ถ้าวันนี้ศาลปล่อยผ่าน เพียงเพราะเรื่องนี้อ่อนไหว พรุ่งนี้กฎหมายก็อาจถูกข้ามได้ง่ายขึ้นอีก แต่ในอีกมุมหนึ่ง ผมก็ไม่คิดว่ารัฐบาลเป็นตัวร้ายทั้งหมด รัฐบาลเจอแรงกดดันจริง ทั้งจากประชาชน จากการเมือง และจากปัญหาหน้างาน ถ้ารัฐบาลช้าก็โดนด่า ถ้ารัฐบาลเร็วก็โดนศาลเบรก นี่คือกับดักของอำนาจบริหารคำถามที่ผมคิดว่าสำคัญมากคือ เราจะหาจุดสมดุลระหว่างความมั่นคงกับสิทธิมนุษยชนได้จริงไหม เพราะถ้าเอนไปข้างหนึ่งมากเกิน อีกข้างจะเจ็บทันที สิ่งที่น่ากังวลจริง ๆ คือ สิ่งที่ผมกังวลไม่ใช่คำสั่งศาลวันนี้ แต่คือสิ่งที่อาจตามมา ถ้ารัฐบาลมองศาลเป็นศัตรู และศาลมองรัฐบาลเป็นภัย ระบบถ่วงดุลจะกลายเป็นสนามรบ และคนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่ผู้มีอำนาจ แต่คือประชาชน ผมอยากให้เราลองคิดแบบนี้ครับ วันนี้ศาลหยุดรัฐบาลอาจทำให้หลายคนไม่สบายใจ แต่ลองนึกดูว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีใครหยุดรัฐบาลได้เลย ประเทศนั้นจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า
ผมไม่ได้บอกว่าศาลถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือรัฐบาลผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้กำลังเตือนเราว่าอำนาจที่ไม่มีเบรก ไม่ว่ามาจากใคร ก็อันตรายเหมือนกัน และนี่คือเหตุผลที่เรื่องนี้ควรถูกพูด และควรถูกตั้งคำถาม ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ผ่านไป
ทีนี้คำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้คือ แล้วจากนี้ไปอเมริกาจะเดินต่อยังไง ผมขอสรุปเป็น สาม ฉากทัศน์ง่ายๆ ที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริง ฉากที่ หนึ่ง รัฐบาลอุทธรณ์เดินหน้าชนศาล ทางแรก รัฐบาลอาจเลือกไม่ถอย อุทธรณ์คำสั่ง สู้ในศาลที่สูงขึ้น และพยายามยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปคือเรื่องความมั่นคง ถ้าเป็นแบบนี้ เราอาจได้เห็นศึกศาลยาวเป็นปี และประเทศจะยิ่งแตกเป็นสองฝั่งชัดขึ้น ฉากที่สอง รัฐบาลยอมปรับวิธี ไม่ใช่หยุดนโยบาย แต่เพิ่มขั้นตอน เพิ่มการพิจารณาคดี เพื่อไม่ให้ศาลเอาผิดได้อีก ทางนี้ดูปลอดภัยกว่า แต่ก็ช้ากว่า และอาจไม่ถูกใจฐานเสียงบางกลุ่ม ฉากที่ สาม เรื่องนี้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ ทางที่ สาม และผมคิดว่าน่ากลัวที่สุด คือคำสั่งศาลครั้งนี้จะถูกใช้เป็นมาตรฐานใหม่ ทุกครั้งที่รัฐบาลจะใช้อำนาจแรง จะมีคนถามทันทีว่า แล้วศาลจะว่าไง ถ้าเป็นแบบนี้สมดุลอำนาจของอเมริกาจะเปลี่ยนไปจริง ๆ ไม่ว่าทางไหนจะเกิดขึ้น อย่างหนึ่งที่ชัดมากคือ เรื่องนี้ยังไม่จบ และผลของมันจะอยู่กับอเมริกาไปอีกนาน สุดท้ายก่อนจบคลิป ผมอยากฝากความคิดหนึ่งไว้ครับ วันนี้ศาลสั่งหยุดรัฐบาลทำให้หลายคนอึดอัด หลายคนไม่พอใจ แต่ลองย้อนกลับไปคิดดีๆ เว้นจังหวะ ประเทศที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ประเทศที่ศาลกับรัฐบาลทะเลาะกัน แต่คือประเทศที่ไม่มีใครหยุดอำนาจใครได้เลย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศ แต่มันคือบทเรียนว่าอำนาจต้องถูกตรวจสอบ ไม่ว่ามาจากใคร คุณคิดยังไงกับคำสั่งศาลครั้งนี้ ศาลทำถูกไหม หรือรัฐบาลควรมีอำนาจมากกว่านี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ผมอยากอ่านความเห็นของทุกคนจริงๆ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจโลกมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Tanin Podcast ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ